กูย่างโลน โลจ้ามาเออ วันก่อนขึ้นนกสิบว่าจริงแล้วมึงได้ใกล้มาใกล้ไรอย่าขึ้นร่องเยอะมง ถ้าเป็นคนกับกูเบลองมาโซ่ไม่ทันแรงแล้ว ก็ขึ้นได้ปุ่นแก้วรัฐบาลขึ้นนกสิบจ้องแล้วขึ้นเลยมาขึ้นเช้าแกกูยุดพอดีเลยคลองนะ กูนอนแล้วเมียว่านอนนะพี่ โลจ้ามาอย่าตัดเลยวะ พอโยโย่ตัวตัดว่าตอนนี้ขึ้นนอกสิบสองกูยกขึ้นละมีด ละมีดเซ็ตตัวตัดว่าขาดเคลื่อนนิดหน่อยลงห้าสิบแปดกว่าเออแค่น ไปตึงจวนตั้งมีดได้หน้าเด็กตัวตัดว่าตอนนี้เจ๊ที่แปดนอนกู นอนเลยนอนเลย ไม่ไหวเลย ยางป่ารากันเดี๋ยวมึงจำเปลือขอนหมดแล้ว ขอนแล้วเออ คนตายเราอย่าขอนพี่น้องเอิดไม่ได้ ยางป่าราคือว่าใจคนตายพระยารัชดาแกจะหน่อยใจ พระยารัชดาเป็นผู้นำยางพาราต้นแรกมาจู้ปากตายได้ปลูกกัน ปลูกกันเต็มเม็ดที่นี้เม็ดที่ใกล้ใกล้ ตึงที่นี่เดือดร้อนแต่กูกูปลูกยางเพอกูไม่ก่อน
ของมึง
เออ ไม่ตัดยางอีกทำไมได้เราคนตาย
ปลูกปาล์ม
ปาล์มกับปลูกไอ้โลจ้องบาทเลือปุ๋ยชอบเต่าด้อย ไม่ใช่ปุ๋ยไอ้ปันนั้นไม่จำแต่งลายไปยืนเดาโคนไม่จะมันออกโหลกัน ยางถึงปันปลือมาไม่ปุ๋ยก็แกนตัดได้ ออกนิดออกหน่อยก็ไม่ว่าปลูกยางดีว่า
ปาล์มดีว่านี่
ว่ายางดีว่า
ว่าปลูกปาล์มดีว่า
ว่ายางดีว่า
คือกัน มึงว่ายางดีว่าเวลาปัดหมูก่อยปัดกับขี้ยางนะ อียาไรนะมันปาล์มพืชแหละ กูว่าปาล์มดีว่า
หากันมึงว่าปาล์มดีว่าเวลาไปตีหม้อตีน้ำล่วงอย่าใช้นะตุ้งยางนะ ก็เอาใบปาล์มออกก็อยู่นะเออ บ้า ทำไรเหลืองเกิน ตึงตอนนี้ยางเงินมึงก่อนมาแล้ว
ก่อนหมดแล้วไม่ไหวแล้วกูเคยปลูกก็ปลูก กูตามแลที่รัฐบาลบอกว่ายางมันหล่นประเทศ
เนี่ยมันหล่นจริง
หล่นมาแต่น้อย มันหล่นปลื้อที่กูตามแลที่ราคายางบ้านเราโตกเตะรอรถยนต์ปลื้อไม่ลดราคา ไม่เคยลดเลยตุ้งยางอย่างจำน้อยห้าสิบอยู่แบบนั้นนะ
ตุ้งยางเลย
ตุ้งยางหน่าม้อยยันนะ
มึงเลยเจอยางกี่ยางเราไปลงสามห้าบาทเฮโลยี่สิบบาทกี่ยางพาไปทำได้ไล่ก็ยังแหละ เดือดร้อนเนอะ ข้าวเจ้าหน้าเจอไปเกวียนนกปัน เวลาใกล้เราโลเต้ที่เรือ แต่ก้องปากเนื้อราคาไม่เคยลงเลยไอ้ร้อยสตรอเบอรี่
มึงเคยเห็นตำจากสามร้อยไหมต่อหนึ่งกิโลพลื้อแต่ลองกองบ้านเราโลห้าบาทตุกปีกูตามแลน ลองกองเราว่านว่าลุยแต่ตลาดไม่เคยทำให้นี่มึงแลนะ พอสตรอเบอรี่แพงถึงยางแต่ได้แพงแต่ได้ตุกเพราะว่าอีสานบ่ภาคเหนือป่าไปปลูก บ้านเราตุกยางพอบาปมีบ้านเราบ้านก็ปลูกได้เรียนหอตอนนี้ภาคเหนือปลูกยางพาราคนใต้เอามาเป็นคนแรกคนเหนือป่าไปปลูก รัฐบาลมันต้องมีข้อจำกัดมาเลยว่าห้ามคนภาคเหนือปลูกยางเคยปลูกยางถือว่าผิดกฎหมาย ดาวก็ปิดกันมาปิดกันไม่แต่กันมากแรงใกล้เคยมันต้องทำงานต้องวางแผนทุกอย่างแล้วไม่ใช่มาเบลอทีหลัง ก็จะมามันแก้ไม่ไหวแล้ว มึงแลแต่ก้องปากใต้ยางเผือนป่าปลูก ลูกเนียงลูกโตปากเนื้อก็ปลูกได้ รองเอาสตรอเบอรี่มากว้างบ้านเราแลหนาวชาติ ไม่มีได้ไรของเขาเลยอย่างจริงนี่ต้นไม้บ้านเรา ไม่เอาไปปลูกปากเนื้อตีนี่กูไปเชียงใหม่ป่าไปกว้างสักหน่อยไอ้รอยระเบิดแหมม รถนาไม่ดีว่าเพื่อหอกกันปลานูไม่ม้วนแต่บ้านเราแรง มึงอย่างตัดยางอยู่เลยปุ่นแก้ว
ตัดยางไม่ตัดจำเลย เราคนตายนี่ต้องตัดยาง เจอดินไว้ติด สุราษฎร์นู่นแกแกสุราษฎร์เจอว่ายี่ห้ารายปลูกยางเจ็ดปีแล้ว
ได้ตัดแล้วปุ่นแก้ว
ก็จ้อจ้อตัดให้เจ้าหนึ่งแล้ว ได้เจ้าเดียวเกรียงกริบเลือดแต่ตอ
ดีกันเลือดแต่ตอได้นอนน้ำพริก
ให้ปองไปคุดนอรักหัวเราไปรัก ให้ปากปรินไปสักตี ก่อนแล้ววันนี้ ก็จ้อจ้อก่อนหมดแล้วตอนนี้ลำบากเจ้าเล่แต่ตรงกลางกับเรือประมงถ้าไม่มีใบอนุญาต ก็ไม่ออกทำการในทะเล
ฮ่ากูลืมลืมปปากันเบ็ดตรงไปลงทะเบียน